ก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องราวในวันนี้ ขอเชิญทุกท่านกดติดตามช่องของเราไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวหายาก และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่บางครั้งอาจซ่อนอยู่ในกระเป๋าเงิน หรือกล่องเหรียญเก่าในบ้านของเราเองเหรียญหนึ่งเหรียญอาจมีค่ามากกว่าที่เราคิดไว้หลายเท่าตัวเลยทีเดียววันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญที่หลายคนเคยจับ เคยใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเหรียญที่นักสะสมทั่วประเทศกำลังตามหา เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เหรียญที่มีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถือเป็นหนึ่งใน ณเหรียญที่ผลิตในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญของสยามประเทศในยุคนั้นเป็นยุคที่เศรษฐกิจไทยกำลังเติบโต ผู้คนเริ่มรู้จักคำว่า เศรษฐกิจเฟื่องฟู และเทคโนโลยีกำลังเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเหรียญรุ่นนี้ จึงเป็นตัวแทนของช่วงเวลาหนึ่งที่คนไทยจำนวนมากยังคงจดจำได้ดีหากลองพิจารณาอย่างละเอียด เหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ เจ็ดจุดห้า กรัม ผลิตจากโลหะนิกเกิลผสมทองแดง มีขอบเรียบด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ทรงฉลองพระองค์สูตรดอ หานอหลังเป็นภาพพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความงาม และประวัติศาสตร์ของชาติไทย สิ่งที่ทำให้เหรียญนี้โดดเด่น และเริ่มเป็นที่ต้องการของนักสะสม คือจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับปีใกล้เคียงกัน และในบางรุ่นมีความแตกต่างเพียงเล็กน้อยที่กลายเป็นจุดหายากเช่นเส้นขอบไม่เท่ากัน ตัวเลขปีชัดหรือเบา หรือแม้แต่รอยปั๊มที่ไม่สมบูรณ์สิ่งเหล่านี้ทำให้เหรียญบางเหรียญกลายเป็นของล้ำค่าขึ้นมาอย่างคาดไม่ถึงหลายคนอาจเคยเห็นเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อยู่ในกระปุกออมสิน หรือกล่องไม้เก่าที่เก็บไว้ตั้งแอร์ ต่อสมัยลูกยังเด็กบางเหรียญอาจถูกเก็บไว้เพราะความทรงจำ แต่ในวันนี้ มันอาจเป็นสมบัติที่มีค่ามากกว่าที่คุณคิดเหรียญธรรมดาที่ครั้งหนึ่งเราเคยใช้ซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาท วันนี้อาจมีมูลค่าถึงหลักแสนหรือมากกว่านั้น ในตลาดนักสะสมนักสะสมเหรียญหลายคนกล่าวว่า เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เงางาม ไม่ผ่านการใช้งาน หรือที่เรียกว่าเหรียญมิ้นท์อาจถูกประเมินมูลค่าได้สูงถึงหลักล้านบาท โดยเฉพาะหากเป็นรุ่นที่มีความผิดพลาดจากโรงกษาปณ์ หรือเป็นแบบทดลองผลิตในช่วงแรกๆ ซึ่งมีจำนวนน้อยมากสิ่งทัก นี่ทำให้ผู้คนหลงใหลในการสะสมเหรียญแบบนี้ ไม่ได้อยู่เพียงที่มูลค่าทางการเงินเท่านั้น แต่อยู่ที่เรื่องราวที่มันบรรจุไว้ในแต่ละเหรียญเหรียญหนึ่งเหรียญคือประวัติศาสตร์ของยุคหนึ่ง เป็นเครื่องยืนยันว่าครั้งหนึ่งเราเคยใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลานั้น ได้เห็น ได้สัมผัส และได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยที่ค่อยๆเติบโตขึ้นลองจินตนาการถึงเหรียญที่คุณถืออยู่ในมือเหรียญนั้น อาจผ่านมือคนมากมาย ทั้งคนขายของในตลาด พ่อค้ารถเข็น แม่ค้าขายข้าวแกง ไปจนถึงเด็กนักเรียนที่ใช้ซื้อขนม หลังเลิกเรียนเหรียญนี้เป็นพอยอ หาน้องเงียบที่บอกเล่าชีวิตประจำวันของผู้คนในยุคก่อนอินเทอร์เน็ต ก่อนโทรศัพท์มือถือจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นเหรียญที่เต็มไปด้วยความทรงจำและคุณค่าทางใจ และนี่คือเหตุผลที่นักสะสมหลายคนยอมแลกเงินจำนวนมาก เพื่อให้ได้ครอบครองเหรียญหายากอย่าง ห้า บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รุ่นแท้ เพราะมันไม่ใช่แค่เหรียญโลหะธรรมดา แต่คือชิ้นส่วนของอดีตที่จับต้องได้ เป็นสมบัติที่บอกเล่าความเป็นไทยในยุคหนึ่งได้ดีกว่าหนังสือประวัติศาสตร์บางเล่มเสียอีกสำหรับผู้ที่อาจจะมีเหรียญนี้อยู่แล้ว ผมขอแนะนำให้ลองตรวจดูรายละเอียดอย่างระมัดระวังดู ว่าตัวเลขปีคมชัดหรือไม่ ขอบเหรียญเรียบเท่ากันหรือไม่ และหากยังอยู่ในสภาพดีมากๆ อย่าเพิ่งนำไปใช้จ่าย เพราะคุณอาจกำลังถือเหรียญที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งล้านบาท โดยไม่รู้ตัวเหรียญทุกเหรียญมีเรื่องราวของมัน และเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คือหนึ่งในเรื่องราวที่งดงามที่สุดของสกุลเงินไทย มันคือสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน เตือนให้เรานึกถึงช่วงเวลาที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยคุณค่า ทั้งทางใจและทางประวัติศาสตร์บางครั้งสิ่งที่มีค่าที่สุด ไม่ได้อยู่ไกลตัว แต่อยู่ในสิ่งเล็กๆที่เราอาจมองข้ามไปเหรียญในกล่องเกต หาหาอาจเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำ ความรัก ความอบอุ่นในครอบครัว และเมื่อเวลาผ่านไป มันยังเพิ่มคุณค่าในเชิงสะสมอย่างไม่น่าเชื่อดังนั้น ก่อนจะปิดวิดีโอนี้ ผมอยากชวนทุกท่านลองกลับไปค้นเหรียญเก่าๆที่บ้านบางที เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อาจรอคุณอยู่ในกล่องเล็กๆบนตู้ หรือในกระเป๋าสตางค์เก่าที่ไม่ได้เปิดมานานหากคุณเจอมัน อย่าเพิ่งมองว่าเป็นเพียงเหรียญธรรมดา เพราะมันอาจกลายเป็นของล้ำค่าที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเหรียญหายาก ธนบัตรมีค่า และ พาเรื่องราวน่าสนใจจากอดีตที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่อยู่จนถึงตอนจบ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับอีกหนึ่งเหรียญที่คุณอาจมีอยู่โดยไม่รู้ตัว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับก่อน จะเริ่มเรื่องราวน่าสนใจในวันนี้ขออนุญาตฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเหรียญและธนบัตรหายากที่อาจเปลี่ยนของเก่าที่อยู่ในมือของท่านให้กลายเป็นสมบัติล้ำค่าได้ในพริบตาวันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปเมื่อเกือบสามสิบปีก่อนกับเหรียญที่หลายคนอาจเคยใช้เคยเห็นหรือบางคนอาจยังเก็บไว้อยู่โดยไม่รู้เลยว่ามันกำลังกลายเป็นดาวเด่นในวงการนักสะสมนั่นก็คือเหรียญ ยี่สิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญที่ดูเหมือนธรรมดาแต่มีเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาเลยแม้แต่น้อยเหรียญนี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีการครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่ผลิตออกมาจำนวนหนึ่งแต่ไม่ได้กระจายสู่มือประชาชนมากนัก เพราะมีทั้งแบบที่แจกเป็นที่ระลึกและแบบที่ผลิตเพื่อสะสม โดยเฉพาะทำให้เหรียญบางรุ่นบางแบบกลายเป็นของหายากในปัจจุบัน โดยเฉพาะเหรียญที่สภาพยังใหม่เอี่ยมไม่มีรอยขีดข่วนหรือผ่านการใช้งานหลายท่านอาจจะจำได้ว่าเหรียญ ยี่สิบ บาทปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบ มีลักษณะ เอ เป็นเหรียญสองสีขอบนอกสีเงินส่วนด้านในออกสีทองด้านหน้า เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงฉลองพระองค์ครุยด้านหลังเป็นพระปรมาภิไธยย่อภายในวงกลมลายมงคล ซึ่งถือว่าเป็นดีไซน์ที่งดงาม และมีเอกลักษณ์อย่างมาก เป็นหนึ่งในเหรียญที่คนไทยจำนวนมากรู้จักและคุ้นเคยแต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้ก็คือเหรียญรุ่นนี้บางเหรียญไม่ได้เหมือนกัน ทุกประการบางชุดผลิตด้วยเทคนิคที่แตกต่างบางชุดมีตำหนิ จากการผลิต หรือพิมพ์ผิดเล็กน้อย ซึ่งกลายเป็นจุดที่นักสะสมตามหาเพราะความแตกต่างเพียงเล็กน้อยนี้เองที่ทำให้มูลค่าของ องค์เหรียญหนึ่งเหรียญจากไม่กี่สิบบาทกลายเป็นหลักหมื่น หรือแม้แต่หลักล้าน ในตลาดสะสมสำหรับเหรียญ ยี่สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่หายากที่สุด ในตอนนี้คือแบบที่ผลิตในช่วงแรกๆของโครงการบางเหรียญมีลักษณะเฉพาะเช่นตัวเลขปีที่เล็ก หรือหนาไม่เท่ากันเส้นขอบไม่เรียบ หรือมีจุดพิเศษเล็กๆรอบพระบรมฉายาลักษณ์เหรียญลักษณะนี้นักสะสมจะเรียกว่าเหรียญพิมพ์พิเศษ และพร้อมจะจ่ายในราคาสูงมาก หากเหรียญนั้นยังคงสภาพสมบูรณ์ผมอยากให้ทุกท่านลองนึกดูดีๆว่ามีเหรียญ ยี่สิบ บาทรุ่นนี้อยู่ในลิ้นชักไหมอยู่ในกล่องของสะสมใหม่ หรือเคยเก็บ บอไว้เป็นที่ระลึกในโอกาสสำคัญหรือเปล่า เพราะถ้ามีเหรียญที่ตรงกับลักษณะพิเศษเหล่านี้อยู่ในมือของท่าน มันอาจจะกลายเป็นสมบัติที่มีค่ามหาศาล โดยไม่รู้ตัวในช่วงหลายปีที่ผ่านมาราคาซื้อขายของเหรียญ ยี่สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเดิม ที่เคยขายกันหลักร้อยหลักพัน ปัจจุบันมีบางวงการสะสมในประเทศที่รับซื้อในราคาหลักหมื่น และมีบางรายงานที่พบว่าเหรียญพิมพ์พิเศษบางแบบเคยถูกเสนอราคาสูงถึง สอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่ธรรมดาเลยสำหรับเหรียญที่เคยหมุนเวียนใช้จริงในชีวิตประจำวันของพวกเราสิ่งหนึ่ง งงที่ทำให้เหรียญนี้มีคุณค่ามากกว่าความหายากก็คือความหมายทางจิตใจเหรียญรุ่นนี้เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของยุคสมัย ที่เต็มไปด้วยความจงรักภักดีความผูกพันและความทรงจำดีๆของคนไทยรุ่นพ่อรุ่นแม่หลายท่านอาจจะจำได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทั้งประเทศร่วมกันเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เหรียญนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงโลหะกลมๆแต่เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทยที่สะท้อนถึงความรักความภักดีและความทรงจำของคนทั้งประเทศ และสำหรับท่านที่ชื่นชอบการสะสมเหรียญเก่าการรู้จักรายละเอียดของเหรียญ ยี่สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงถือเอ เป็นเรื่องสำคัญเพราะเหรียญนี้กำลังกลายเป็นดาวเด่น ในตลาดสะสมทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีนักสะสมต่างชาติหลายรายเริ่มให้ความสนใจ โดยเฉพาะเหรียญที่ยังอยู่ในซองซีลเดิมของกรมธนารักษ์ หรือเหรียญที่ไม่เคยผ่านการใช้งานเลย เพราะถือว่าเป็นเหรียญสภาพฟลาเลส ที่ราคาสามารถขยับขึ้นได้อีกหลายเท่าตัวในอนาคต ผมเชื่อว่าผู้ชมหลายท่าน ที่อยู่ในวัย ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปคงเคยเก็บของมีค่าไว้เพื่อระลึกถึงช่วงชีวิตต่างๆ และนี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะที่สุด ในการนำเหรียญเก่าเหล่านั้นออกมาดูใหม่อีกครั้งลองพลิกดูเหรียญทีละเหรียญตรวจ ดูปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตัวเลขเล็กหรือใหญ่พื้นผิวเรียบหรือมีรอยพิเศษ และหากเหรียญนั้นยังคงสภาพดีให้เก็บรักษาอย่างระมัดระวังเพราะมันอาจกลายเป็นของสะสม ที่มีมูลค่าสูงมาก ในอนาคตอันใกล้แม้บางคนอาจคิดว่าโอกาสที่จะได้เหรียญหายากนั้นมีน้อยแต่ในวงการสะสมสิ่งที่มีค่านั้นมักเริ่มจากของที่ดูธรรมดาเสมอเหรียญที่เราเคยหยิบจ่ายในร้านขายของชำหรือเคยเก็บไว้ ในกระปุกออมสินเมื่อหลายสิบปีก่อนวันนี้อาจมีมูลค่าสูงกว่าที่เราคิดไว้มากสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าเพิ่งรีบขายหากท่านพบว่าเหรียญของท่านมีลักษณะตรงกับรุ่นพิเศษควรรด ปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือให้ผู้ประเมินเหรียญตรวจสอบก่อนเพราะในตลาดสะสมเหรียญทุกเหรียญมีเรื่องราวของตัวเองและราคาของมันขึ้นอยู่กับทั้งสภาพความหายากและความต้องการของนักสะสมในแต่ละช่วงเวลาในตอนท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่าการสะสมเหรียญไม่ใช่เพียงเรื่องของมูลค่าเงินแต่เป็นการเก็บรักษาความทรงจำและประวัติศาสตร์ที่อยู่ในมือของเราเหรียญแต่ละเหรียญสะท้อนช่วงเวลาหนึ่งของประเทศสะท้อนความภาคภูมิใจของคนไทยและบางครั้งก็กลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นอย่ามองข้ามเหรียญเล็กๆเหรียญหนึ่งที่อยู่ในกล่องของท่านเพราะมันอาจจะไม่ใช่เหรียญธรรมดาอีกต่อไปแต่คือเหรียญ ยี่สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่มีผู้คนตามหากันทั่วประเทศ และบางเหรียญในสภาพที่สมบูรณ์อาจมีมูลค่าสูงถึง สอง ล้านบาทจริงๆก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าท่านชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเหรียญหายากและของสะสมล้ำค่าในตอนต่อไปขอบคุณทุกท่านที่รับชมและขอให้ทุกท่านโชคดีกับเหรียญแห่งความทรงจำเหรียญ ยี่สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่อาจจะเป็นสมบัติชิ้นสำคัญของท่านในวันหนึ่งก็เป็นได้